สวัสดีค่ะ สวัสดี ต้อนรับอากาศหนาวๆนะคะ เนี่ยวันนี้พาเด็กๆมาเล่นลูกบอล ที่ที่ที่อะไร ที่สี่เหลี่ยมพระสุธา <coughs> เนาะใช่ไหม สี่เหลี่ยมพระสุธาครับอืออือโอ้ยมันถึก นอมอแม่เข้าใจโฮมว่านอมอน่ะมันถึกอ้าว one two three four five six ไปไปไปฮึบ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  <coughs> เพื่ออีหยัง เดี๋ยว เดี๋ยวพวกเขามา เดี๋ยวเขาเดี๋ยวพวกเขาแมนแมนอยู่เลยน่า อ่ะพี่จี พี่จีพี่มา ชีจ๋า ทำไมสวยจังเลยอ่ะ พี่มาหล่อมากเลยอ่ะ อ๋อ ลูกใครวะทำไมสวยหล่อจังเลยอ่ะหนาวหนาวเราออกกำลังกายนิดนึงหนึ่งสองฮึบ กล้องเหมือนไม่โฟกัสเลยลูก เอา อะไรวะ ก็เหมือนไม่โฟกัสพี่เมอร์หล่นเลยเมื่อกี้น่ะ พี่เมอร์แหละไม่น่ารักกับแม่เลยอ่ะ อ่ะพี่ชีทำอะไรหาอะไรลูก ชี ชี ชีต้า แต่ยังยำอีกเนาะ โอ้ยไปพี่เมอร์อ่ะอ่ะทูทีทูที ทูทูทีที ว้าย เสร็จชีตาเลย เสร็จเลยเสร็จเลย <laughs> บ่ได้ละเมอ อย่างวะ งงงวยงงงวย งงงวยงวยเลย เอายางวนมาเดี๋ยว เฮ้ยมูสองสหายเลย อืมใช่ไหมคนสวยโอ้ยพี่โมไม่ไล่เหรอ พี่โมไม่ไล่โอ้ยไม่ได้มันก็ยกหล่อใส่แม่นี่แหละเอ้ย เข้าไปแล้วเด้อเบอร์เข้าไปแล้วเด้อเบอร์เข้าไปแล้วเด้อเบอร์ พี่จี พี่จีไม่ให้เล่นด้วยเหรอคะ พี่ไม่ให้เล่นด้วยเหรอทำไมอ่ะห่วงลูกบอลเหรอลูก เมื่อขอดีๆขอชีต้าดีๆแต่ชีต้าก็ให้ลูก อย่าไปหยาดเอาเด้อนั่น เดี๋ยวก็เจ็บตัวไงคนรอ ไม่อยากไปหยาดอ่ะยานเจ็บตัวเด้ <laughs> ตลกว่ะเด็กหน่อยปะเนี่ยอ่ะดึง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 อ๋อ ตึมตึมตึมโอ้ โอ้ ยังวะ อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงบ่โดดพี่เมอร์บ่โดด โดดอีหยังแม่ก็ล่มเหรอแม่นี่แม่ก็นั่งเหรอ อืม แม่นั่งเหรอนั่งน้ำกัน นะลูกนะ คนรอ คนรอแม่เกาท้องให้เหรอโอ้ยดีใจจังเลยนี่เกาท้องเหรอโอ้ยโอ้ยมันหมาเลยวะเนี่ยดึงดึงดึง ทำไมมันหล่อจังเลยวะไอ้ไหนดูสิมันหล่อจังเลย ทำไมมันหล่อจังเลยวะ ไหนเมื่อเมื่อไหนอ้ายเมื่อเมื่อ อ้ายเมื่อ ชิต้าเดี๋ยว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 แม่ดูความหล่อของเมื่อสิเมื่อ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  โอ้ยโอ้ยระวังค่ะระวังค่ะเกือบแม่ จับไม่ได้นะเมื่อกี้ นะ เฮ้ย อีหยัง อ่ะโดดมาโดดมาเออโอ้ยโดดให้มันเต็มสองขาจะลูกแล้วมันก็ล่ม โอ้ยไม่ได้เล่นลูกบอลแล้วล่ะ เขาสวยป่ะไฮเลนน่ะ มาพี่ชี้ เห็นปะ ไปได้เลยแล้วไปได้แล้วลูกบอลแล้วเหรอ อืม นี่แล้วก็สวบเอาเล่นเขาจะจับสวบเจ้าปะเนี่ย แสงแยงนิดนึงนะคะ ค่ะวันนี้ก็พาเด็กๆมาเล่นเหมือนเช่นเคยนะคะยังไงก็ฝากพี่ๆนะคะกดติดตามรับชม เด็กๆด้วยนะคะกด subscribe ที่ช่อง Jacob Maya นะคะก็จะได้มาดูเด็กแสบขี้ดื้อทั้งสองตัวนี้นะคะแล้วก็เด็ก บอกไม่ฟังนะคะไซบีเรียนฮัสกี้สามตัวนั้นด้วยนะคะอย่างนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะกดติดตาม ช่องด้วยนะคะแล้วก็ฝากเข้ามาดูคลิปซัมเมอร์ชิต้าด้วยนะคะพี่มะ พี่มะ นี่ค่ะพี่ขอบคุณพี่ก่อนโอ้โอ้มันหันเร็วมากเลยโอ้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  ครับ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 